สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้มากินข้าวนอกบ้านพี่น้องคดหอมาเดี๋ยวจะลงไปหาหอยในทะเล ข้าวที่บ้านไม่ได้กินมากินข้างนอก เหมือนไปนาพี่น้องเอาข้าวมากินข้างนอก
นี่ครับข้าวบอล
เรามีผักเหนาะลูกตอ ตอเบาผักบุ้ง แตงกวา เห็นกันไหมผักเหนาะไม่รู้อีนั่งท่าไหนดีพี่น้องนั่งยากนั่งบนลูกหินนี่ข้าว
ไข่ต้ม น้ำปลา ล้างมือก่อนนะ กินกับมือนะครับวันนี้
น้ำพริกโลม่วงน้ำพริกโลม่วงแล้วก็นี่ไข่ต้ม
กินกับมือนะครับ
ไข่ต้มพี่น้อง
เอาล้างปะเอามีใช่ไหม
ล้างล้างล้างไม่ใช่อันโน้นขวดโน้นไว้กินขวดนี้ไม่ใช่น้ำดื่ม
โอ้หิวข้าวเร็ว
กินเลยกินเลยบอล มองเห็นกันไหมมองเห็นผักกันไหมพี่น้อง โอ้มันสูงไปเปล่าเนี่ยเรานั่งเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
โอ้ไข่ร้อนนะนี่
เราขึ้นไปอยู่ข้างบน ไข่ร้อน โอ้ย เจ็บตูดพี่น้อง
เลยท้ายลำบากกันนะดา
ที่บ้านไม่กินมากินข้างนอกพี่น้องเออ
เอานี่เราเดี๋ยวกินข้าวนอกบ้าน ไหวไหมนะดา
เจ็บตูด
โอ้ยอะไรอ่ะ
บอลไปได้ไหม
โอ้โหปักเบรกแป๊บกับนะดาไม่ไหวละ
มา น้ำล้างมือไปไหนแล้วไปอยู่นู่นแล้ว ล้างมือก่อนล้างมือก่อน มาพี่น้องมากินข้าว
ไข่ต้มครับไข่ต้มโอ้ จานน้ำปลานะครับ
ล้างมือก่อน กินกับมือพี่น้อง กินกับมือกินกับมือ โอ้ไม่รอเลยบอลนี่
ร่อยมาก
ข้าวไม่ใช่น้อยๆพี่น้อง
น้ำพริก
โลตอโลตอ น้ำพริกลูกม่วง มา โอ้โห
หิวมือตั้นเลยครับ
แสบมือแน่ๆ มาพี่น้องมา ปิกนิกกินข้าวนอกบ้าน
ร่อยมากอะ ได้แรง
ว่าเดี๋ยวมาเฉยๆแล้วนี่ว่าไม่ถ่ายแล้วจ้ะ มาแล้ว
อร่อยนะน่ะได้กิน ปุ๊บกลับเลย ลูกต่อลูกต่อ
อร่อยมาก แต่ว่าข้าวติดมือ
แล้วกินกับมือมันก็ต้องติดมือ
มาพี่น้องมากินข้าวมา
ร่อยมากนะครับ เนี่ยคำโตโต
น้ำพริกลูกม่วง น้ำพริกลูกม่วง ล้างมือทีก่อน
ร้อยมากเลย มือลื่น
มีอันนี้ด้วย อันนี้กินอยู่3 วันแล้ว กินอยู่3 วันเลยพี่น้องมา นึกถึงตอนเด็กๆพี่น้อง เวลาไปนาน กดก้าไปนั่งกินไอ้ยาร้อยกาด กดก้าไปนั่งกินทำน้ำจุบกินพี่น้อง น้ำพริกโจรนั้น กินแล้วพูดมาก มี FC บอกว่าน้าดาอย่าพูดมากอยากดูน้าดากินวะ น้าดาไม่พูดมากดีกว่า
ปูตุกเลยแหละ
<laughs> มีกระดาษไหม
บน นี่ตายไม่รู้บนไหน ลูกเนียง
โอ้มีลูกเนียงด้วย
เก่งไหม
แกง ระวังฟันหัก
แข็งมาก น้าดาไม่เอามีดมาด้วยอ่ะ
มาเร็วมีดมาใส่อ่ะ
เอา
อร่อยไหมอันนี้ไม่แข็งเหรอ
ร่อยหมัก ร่อยหมักมาเลย ชอบอันนี้ละ ได้บรรยากาศดี ชอบ
ถ้าได้ออกนอกบ้านแล้วชอบเม็ด
ลมก็สบาย
กินที่ไหนก็ร้อยแต่ทำไม่ร้อยพี่น้อง เมื่อกี้แดดบังเมฆอยู่ เหมือนฝนจะตก แต่ตอนนี้ท้องฟ้าเริ่มใส บอกได้คำเดียวว่าแดดแยงตาณตอนนี้5 โมงกว่าพี่น้อง
ร่อยมาก
บางทีอาจจะมีลมนะพี่น้อง เอาถ้วยไม้หน่อยใส่น้ำล้างมือ
แมวโคมประจำตำแหน่งมา
ลืม ขนมาไม่ไหวพี่น้อง
โอ้บรรยากาศดีดี ร้อนครับตอนนี้
ร้อนแดดแต่ว่าลมมีลมมีลม ก็เรีย
ดีแต่ว่าร้อนหน่อยๆ
กว่าแดดร่มลมตก
จะขำเหรอ
ลูกแหวงก็มีผักจังเสียเม็ด ผักจังหู้พี่น้อง โรคโรคโรคจริงเลย
อร่อยมาก
ร้อยเป็ด
เป็ดดีซะใจ
ร้อยแต่เผ็ดหรือจัก เอาไหม
อร่อยมาก
ผักบุ้ง ผักบุ้งนา เราเอาหนังสือพิมพ์มาปูพี่น้อง
ลม
ลมลมลมไม่ดูได้ยินไหมลมก้าวกลง ไอ้ร้อยพี่น้อง มา เจาะไข่แดงทีนะ อ้าย เห็นไหมวัน
ใจแดง มันก็ต้องแบบนี้แหละ
ผักบุ้งอ่ะล้างทีละกิ่งทีละใบ กลัว มานั่งกินข้างชายเลยพี่น้อง ต่อแต่ดู ต่อแต่นี่ไม่โรยหรอก
ทำไมอ่ะ
ใส่นมจีนนะถึงจะโรย
ใช่
มา ติดแล้วเช็ดหน่อย
แตง
เสียข้าวหน่อย <laughs> ของชอบของครอบครัว
โอ้น้ำมูน้ำตามาเลย
บอลกินไข่สองลูกเลย น้ำปลา
ร่อยมาก ชอบเลย
โอ้ไข่
บัดลังมากินอีกเนาะ
ไม่มา วันล่างไม่มา มาวันหน้า
ไม่มาเดี๋ยวบนยกมาแล้ว
วันหลังไม่มามาวันหน้า น้ำพริกตายร้อยพี่น้องเออเคยต้องร้อย
ขอโทษนะครับเป็ด อุ้ย
ถ้าเคยร้อยน้ำพริกร้อย
เนี่ยนาดาทำครับ ร่อยมากนะ อร่อยเลยนะ อุ้ยลมเงียบไป อะไรจะบรรยากาศดีปะเนี่ย
บรรยากาศฟินเวอร์
ฟินมาก
ผักบุ้ง
โยนแรงไปหน่อยครับ
เกือบกละมั่วไปหมดแล้ว
เปิดมือ
เนี่ยโชว์ดีโชว์เปิดมือที่บ้านวะ ไหนอะ <laughs>
เดี๋ยวครับเนี่ยใกล้
เห็นใกล้เออโชว์เปิดมือดินะ
ได้มั้ย โอ้กินข้าวหมดฉันนี้นะถือว่าสุดยอดเลยครับแน่นเอียดเลย อัดมา
อัดมาเต็มเปี้ย
กินหมดนี่ไม่ธรรมดานะ น่าจะห่วงนอน
กินลงไปหาหอยได้ไหม
ได้สิ
ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่นจำเอาไว้ โอ้ย แก๊สลังยังไม่อิ่ม แต่ว่าแก๊สลัง แลกกันแบบไม่บัตรีพี่น้องแก๊สลัง
แก๊สอะไรอ่ะ
อ้าว มันไม่ได้หนังบนฟูกนี่นะ แก๊สหวานไหมเลย เกลือไหมอ่ะ จอเลยนะ
ก็หมัก
ผักไอ้ไรก็โรย มา
แต่ไม่ชอบเปลือกเยอะ นาดาชอบฝาดฝาดอ่ะ
กินเปลือกด้วยอร่อย เมื่อกี้เพื่อนก็ไม่เห็นกันอะตั้งอยู่ตรงนู้นนะบิ๊ก
กินเข้าไปอาจจะเปาะนะครับเพราะว่ามีอาจจะมีนอนนะ กัดดูก่อน โอ้ไม่มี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 
ไม่มีหรอกนะ นี่
มันนะครับถ้ากินทุกนอนอ่ะ มันก็จะอร่อยดี อร่อยมาก
น้ำพริกลูกม่วง น้ำจุบพี่น้องวันนี้กินน้ำจุบร้อยกาด ร้อยจับปะกุนเออร้อยได้ปะนั้น
ได้แรงนะ
<laughs> ร้อยได้แต่งอก กินต่อนี่ก็มิ้นได้แรงเมื่อเนี่ย
อร่อยมากๆครับ
มองไม่เห็นวะ
ขออภัยนะครับถ้าเหลือมชาลงเลยนะ เมื่อกี้ยุ่งมาก
มานานยังไม่รู้
นานยังอ่ะ13
จะไปเลย
กินอีเลนทุกที่นะ อยู่ๆก็อีไปเหรอครับ ไม่รู้ไปนะ
บางทีทำคลิปนานเกินพี่น้อง ทำคลิปนานเกิน เกรงใจคนแลเหลา วันนี้ไม่มีบ่าวๆมานั่ง กินในเม็ดจันเนี่ยต่อเดียวก้าว ได้ครึ่งพุงเลย
ร่อยมากครับ
ไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้น้าดาด้วย
กดให้น้าดาด้วยนะครับ
ดีค่ะ